เสียงนะ โอ้นี่ คนป่วยหลายคน ไม่ได้มาเยี่ยมนะ ไม่ได้ใส่เนี่ย ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งมีแมสไหมอย่างนั้น
เดี๋ยวหนูขอให้ เอ๊ะต้องให้จบก่อนนะ
ไม่เป็นไรแล้ว
โอ้ นะ อ่ะ
เอ้ยนันเลื่อนไม่ได้เหรอโต๊ะเนี่ย นะ หาอะไร
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย สังฆทาน เพื่อให้เป็นประโยชน์ สำหรับข้าพเจ้า ในปัจจุบันการ และในอนาคตการ เบื้องหน้านู้นเทินนิพพานปัจจโยโหตุ สาธุสาธุ เรียบร้อยอันนี้โอเค เดี๋ยวเอานอนลงก็ได้คนป่วยนอนลง
นั่งไหวก็นั่ง
นั่งไหวไหม
นั่งไหวก็นั่ง
นั่งไหวก็ถ้านั่งไหวถ้านั่งก็นั่งเดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะ เรียกว่าไม่ได้แสดงธรรมหรอกแต่ว่าเป็นปาฐกถา ธรรมะให้ก่อนที่ว่า นี่ก่อนเนี่ยเนาะเราทำบุญ อันนี้โยมอะไรนี่โยมชื่อจุ
ชื่ออะไรวะ
ชื่อ
ไตรภพ
โยมไตรภพเนาะนามสกุล
ชื่อ
มั่งสวัสดิ์ค่ะ
นะ
มั่งสวัสดิ์
ไตรภพมั่งสวัสดิ์เนาะอายุเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่แล้วต่อ50
เขียน
51
เขียน51เนาะ51อายุ51อ๋อป่วยเป็นมะเร็งเนาะ ก็เป็นว่าเอาถือว่าเป็นวาระ วาระของชีวิตได้เห็นพระเห็นเจ้าได้มาทำบุญ บุญนี้ เหมือนกับครั้งพุทธกาล ผู้ป่วย คนป่วยแม้แต่เศรษฐีทั้งหลายได้เห็นแสงของพระพุทธเจ้าเดินไป ได้อานิสงส์ก็คือมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็สามารถมีบุญหนุนนำหนุนส่ง เมื่อล้มหายใจจากสิ้นลมหายใจไป ดวงจิตวิญญาณของเขานี่คือดวงจิตนี่มีปรารถนาที่เห็นแสงของพระพุทธเจ้าเดินเสด็จมา ก็สามารถนำดวงจิตขึ้นไปสู่ ภพภูมิที่ดี มี สวรรค์เป็นที่เกิด มีภพภูมิมีสวรรค์มีเป็นแดนเกิด เป็นสุคติเป็นแดนเกิด ก็ถือว่าเรา ก็ได้ในวาระสุดท้าย หรือว่าในบั้นปลายของชีวิต ไม่ใช่นั่นหรอกบั้นปลายของชีวิต เพราะทุกคนเนี่ย ไม่มีใครหรอกไม่ตาย ทุกคนตาย ไม่ใช่ว่าเฉพาะโยมนะ ไม่ใช่เฉพาะพระ พระก็ตาย โยมก็ตาย แต่ก่อนที่จะตายเราได้เห็นพระเห็นเจ้า เราได้ทำบุญ เราได้สร้างคุณความดีนี่ก็ถือว่า ได้สั่งสม เขาเรียกว่าได้สั่งสม ได้อบรม ได้สั่งสม ทรัพย์ของตนเองไว้ก่อนที่จะไป ก็ถือว่าเป็นบุญของเราเนาะ พระอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญด้วย เราไปเยี่ยมผู้ป่วยหลายอย่างหลายประการ ไปแสดงธรรมให้ฟัง ก่อนที่จะเสียชีวิต ก็ถือว่าโยมไกลภพเนาะ โยมไกลภพก็ถือว่า ไม่ต้องห่วงอะไรเด้อ โยมไกลภพเด้อ ไม่ต้องห่วงอะไร ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงลูกห่วงหลานห่วงอะไรไม่ต้องห่วง ไกลภพเนาะ โยมไต โอ้ โยมไต โยมไตนี่ไม่ต้องห่วงอะไร พอสละอะไรก็ เราก็สละไป เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะโยมไตนะ พระอาจารย์ก็เหมือนกัน พระอาจารย์ก็เหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะโยม ก็สุดท้ายแล้วก็คือต้องตาย แต่ว่าอันนี้เราก็ให้ทำใจให้สบาย ทำใจให้สงบ ทำใจให้สบาย เมื่อถึงเวลาแล้วเราก็ได้ จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ขออนุโมทนา ขออโหสิกรรม แล้วไปในที่ ที่เราปรารถนานะ อะไรเนาะนี่ นะ
อ๋อ
ขอให้ไปแบบสบายเด้อ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทรมาน ก็อนุโมทนาพระอาจารย์ก็จะขอสวดให้
ให้เจ้ากรรมนายเวร
สัพพะ ตัสสะทายาโทภวิสันติให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของคุณโยมไตร จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ซึ่งโยมไตรพร้อมด้วยพี่จุ๊บแล้วก็ ญาติญาติได้ทำบุญให้ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ที่ มีเวรมีกรรมต่อกันก็มารับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ขอให้โยมไตร ไป ไม่ต้องทรมาน ให้ไปแบบสบายๆนะ ตัสสะทายาโทภวิสันติ มีความอะไรก็ให้ตัด ภพตัดชาติตัดอะไรไปทุกอย่าง ตัดความห่วงความอะไรตัดอะไรทุกอย่างให้ไปแบบสบายๆ มีชีวิตที่สบายขึ้น เมื่อไปสู่สัมปรายภพก็ขอให้ไปภพภูมิที่ดี มีสวรรค์เป็นแดนเกิดมีมนุษย์เป็น แดนมานะ
จะหลอกกุญแจบ้าน
ส่วนอบายภูมิก็อย่าได้ไปอย่าได้ขาด
แล้วก็
นะ ก็ขอให้ ไปแบบสบายไม่ต้องห่วง ตัสสะทายาโทภวิสันติ ในคราว ในเวลาใน อันนั้นก็ให้สบายทำจิตให้สบายนะไม่ต้องห่วงไม่อะไรแล้วก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่อยู่ในตัว อันนี้เทวดารักษาก็ขอให้ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ให้ คุณโยมไตรได้ สบายสบายนะ นะ นะ ตัวผู้ผู้ปมะผู้ปมะเทชะตาสุรเทชะตาสุรไอคุณเทวเนองค์ปมะระเนโจมริสิทธิจมะเนโยโรปมะระไมเทวคงคาจันทเนสัพพสิทธิสวะหาสัพพสิทธิสวะหา สาธุนะ เดี๋ยวทีนี้โยมจะยกเอาน้ำมาขวดให้หน่อยแล้วก็ให้ประหยัดให้ ภูมิที่รักษาบอกโรงพยาบาลนี้
เอาน้ำที่ไหนอ่ะ
มีน้ำไหม
เอาน้ำใน
เอาน้ำได้ไหม
นั้น
เอาน้ำนี่ก็ได้ เอาขวดน้ำเสร็จแล้วให้ประหยัดตรงนั้นนะ
ให้เข้าขวดหรือว่าให้กิน
ไม่ให้นี่แหละ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง สาธุสาธุ อืม
ไม่เล่นยา
อ่ะ เดี๋ยวก็อยากให้ พระภูมิ หรือ ภูมิโรงพยาบาลนี่ เจ้าที่เจ้าทาง
เออนั่น
คนที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลแห่งนี้จงได้รับส่วนบุญนี้ไปด้วย
โอเค
เรียกมาทั้งหมดเลยเด้อ ทีนี้ก็ให้ ไปแบบสบายถ้าอยู่จะทรมานไปก็ขอให้ได้ละ เทวดาที่รักษาตัวก็ขอให้รับรู้รับทราบรับโปรดแล้วก็ ให้ไปด้วยดีอย่าทรมาน นะ ไม่ต้องทรมานแล้วนะ ไป อืม อืม นะ เป็นภพภูมิที่ดีเด้อ เทวดาที่รักษาตัวก็ขอให้ได้รับผลบุญส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วไม่ต้องทรมาน นะ ให้ไปอย่างสงบด้วยอาการสงบ ไม่ต้องห่วงอะไร เจ้ากรรมนายเวร ที่ตามอยู่ก็ขอให้ไป ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้นะ ในคราวครั้งนี้ที่โยม มีศรัทธา แล้วก็ขอให้ไปสู่ ที่สบายสบายภพภูมิที่ดีเนาะ ถ้ามันทรมานก็ ตัสสะทายาโทภวิสันติ ก็คือตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วก็ให้สบายสบาย นะไม่ต้องทรมานนะ ภาวนา ให้เห็นพุทธเห็นโธ ก่อนที่จะอันนั้นเราก็ถ้าทรมานมากเราก็หายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธ นะ ให้มีพุทโธถ้าพุทโธนี่มันจะช่วยได้ ช่วยไม่ให้ทรมาน ช่วยในเรื่องของกำลังใจไม่ต้องทรมานแล้วก็เวลาไปแล้วก็สู่ไปสู่ภพภูมิที่ดีให้มีพุทมีโธมีพุทมีโธ นะ แล้วก็ไป สถานที่ ไม่ต้องทรมานไปสถานที่ที่ดีภพภูมิที่ดี ถ้ามันทรมานไปเราก็ให้ตัด ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไร เทวดาที่รักษาก็ขอให้ปล่อยให้วางเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็มารับส่วนบุญส่วนกุศล หรือว่าพูดผีที่สิงสถิตณโรงพยาบาลชุมพวงแห่งนี้ ก็ให้เป็นสักขีเป็นพยานแล้วก็มา อนุโมทนาบุญกับโยมไตรได้ทำบุญในวันนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นอะไรให้ ไปสู่สถานที่ดีๆ ภพภูมิที่ดีนะแล้วก็ปล่อยวางทุกอย่าง แล้วก็ขอให้ นะ ไตรภพให้โยมไตรภพเนาะไตรภพ ไปนะ อย่าลืมนะภาวนา พุทโธพุทโธอยู่ในใจภาวนาพุทโธพุทโธ นะ ถ้ามันทรมานเราก็ ขอไปเด้อ ภูมิที่ภูมิทางเทวดาที่รักษาข้าพเจ้าก็ขอให้ไป ข้าพเจ้าทนไม่ไหวแล้ว ขอให้ไป ไม่ต้องทรมานอีก ให้อธิษฐานจิตในใจนะ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยหรือระลึกถึงพระอาจารย์นะ สาธุ